สดชื่นไหมถามใจครับ ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เลยครับโอ้โห เมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ4ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับก็แตกมา2แล้วก็จางไป2ครับบวกลบกันแล้วเนี่ยก็ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับแต่ว่า signature ครับอย่างที่บอกครับโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นครับที่วางไว้4ตัวครับ 30K 20K VIP ครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3อีก2ชุดสวยๆครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการในหมู่บ้านของเรานะครับมาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับพี่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวมันชัวร์กว่าอยู่แล้วนะครับหรือพี่ในนะครับที่นักฟุตบอลเนี่ยมากกว่าตัวหน้าช่องมากกว่าตัวหน้าคลิปครับสวยๆแบบนี้ก็ทางเข้าง่ายๆเลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาละกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและสำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับก็ตัวเน้นกับชุดต้องการที่วางไว้ในบ้านครับแตกกันมาเนี่ย9วันติดๆแล้วนะครับพี่ในครอบครัวนะครับขอคนละ1คอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมันสดชื่นจริงไหมมันเต็มระบบจริงไหมมันแตกอย่างที่ผมพูดจริงไหมครับขอคนละ1คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้หน่อยละกันนะครับเอาดีครับเหมือนเดิมครับมี4คู่ครับมาให้เรื่องเน้นเรื่องเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยละกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่ฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับคู่ระหว่างด้านคาซัคสถานครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเบลเยียมครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์พี่เยือนอย่างเบลเยียมได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทไปเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกครับกระแสภายในมารับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นเนี่ยยังมองว่าเบลเยียมวันนี้ยังดูดีกว่าครับเจ้าบ้านคาซัคครับผลงาน5เกมล่าสุดครับชนะแค่เกมเดียวครับเสมอไป1แพ้ไปถึง3เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปเสมอกับทางด้านมาซิโดเนียครับมา1-1เลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้เบลเยียมครับเป็นต่อที่2ช่วงตัวปอปาครับไหลไป2ช่วงตัวครึ่งครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับวันนี้เบลเยียม2ประตูการันตีไปลุ้นตัวที่3ได้เลยครับและคู่ที่2นะครับคู่ของด้านตุรกีครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านบัลแกเรียครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างตุรกีได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านตัวแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและ head to head คู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันด้วยนะครับเจอมา4เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่ตุรกีเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง4เกมเลยนะครับและฟอร์มต้องบอกก่อนเลยว่าบัลแกเรียครับผลงานช่วงนี้หลุดพอสมควรครับ4เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังหาชัยชนะไม่ได้ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกแพ้สเปนครับมาถึง4-0เลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้ตุรกีครับเป็นต่อที่2ช่วงตัวปอปาไหลไป2ช่วงตัวครึ่งครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับบอลแพ้ทางแบบนี้ครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจตุรกีวันนี้ครับ2ประตูการันตีไปลุ้นตัวที่3ได้เลยครับและคู่ที่3นะครับคู่ระหว่างด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านสวีเดนครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์พี่เจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานช่วงนี้พวกเขาทำได้ดีมากครับ5เกมหลังที่ผ่านมาครับก็ยังไม่แพ้ใครครับชนะถึง4เกมแล้วก็เสมอ1เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกเสมอสโลวีเนียครับมา1-1ครับส่วนในทีมเยือนนะครับอย่างสวีเดนครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับ4เกมหลังที่ผ่านมา ก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึง3เกมนะครับแล้วก็เสมอ1เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านโคโซโวครับมา1-0เลยนะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้ทางด้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับเกรดบอลแบบนี้ก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับสวิตเซอร์แลนด์เกมในบ้านการันตี3แต้มอย่างแน่นอนครับและคู่สุดท้ายนะครับคู่ของนั้นจอร์เจียครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านสเปนครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำมองบนเต็มเวลาเลยนะครับ3ช่วงตัวครึ่งครับการันตีรวมกัน3ประตูมีเห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าจะเลือกข้างเลือกฝั่งเนี่ยยังมองว่าสเปนวันนี้ยังดูดีกว่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ4ตัวเน้นใส่หนักๆที่คาดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าไว้ง่ายใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนแล้ววันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ